ไอ้ถามว่าอยากแต่งไหมอ่ะมันก็เป็นความฝันของผู้หญิงทุกคนแหละที่อยากจะแต่งงานอ่ะยังไม่รีบครับเพิ่งยี่สิบแปดเองขอสักสามก่อนได้ไหม
นะ
สามปุ๊บอ่ะเริ่มคุยเลยถ้าถึงเวลาก็พร้อมเวลาที่เหมาะสมก็พร้อม ไม่แต่ง
<laughs> จะ say
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่แต่งไม่แต่ง
say no เลยเหรอคะ
say no พอนี้ยี่แปดปีหน้าขอไม่ได้ไม่เอาไม่เอา no no
ที่โพสต์นี่คือพูดจริงไหมว่าแบบอยากแต่งงานแล้วอยากแบบ
หรือบอกใครหรือ
มีเป้าหมาย
ก็
เปล่า
ใหม่แล้วหรือว่าอยากบอกหรือว่าเป็นการบอกอะไร
เออ
ไม่บอกเพราะว่าตอนลงอ่ะก็อยู่ข้างๆกันบอกว่าอันนี้ตลกมากมันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่า ตลกดีเวลาแชร์อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยได้แชร์เป็นแบบว่าในโพสต์เพื่อนสนิทเนาะมันก็จะมีที่แบบว่าเอ่อสำหรับเพื่อนสนิทโดยเฉพาะเนี่ยเราก็แชร์ทุกคนดูเลยว่ามันมี moment นี้นะ
อืม
ถ้าได้แต่งจริงก็รอฟังนะ
พี่อเล็กก็เข้าซ้อมหรือยังคะซ้อมเหมือนกับเราหรือยัง
คะ โอ๊ยเวลาเขาไปงานแต่งอ่ะเขาเป็นพิธีกรแล้วเขาก็จะพูดว่าสวัสดีครับท่านเกียรติผู้มีแขกเอ้ยแขกผู้มีเกียรติอะไรเงี้ย
ก็ต่างคนต่างซ้อมไว้เผื่อวันจริงจะได้แบบไอ้นี่เลยใช่ไหม
อืม จะเอาให้ได้เลย แม่สวยรวย
เออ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 
เออใช่ไหม
มา
เออเออ
เออ ไม่ก็แบบก่อนหน้านี้ออกงานคู่อเล็กก็เห็นแบบเบรกอเล็กไว้ว่าอย่าเพิ่งขอนะยังไม่พอรอมาเลขสามก่อนแล้วเห็นโพสไอจี story ไงก็เลยนึกว่าเปลี่ยนใจ
ก็จริง
พร้อมแล้วอืม
ปุบปับ
ไอ้ถามว่าอยากแต่งไหมอ่ะมันก็เป็นความฝันของผู้หญิงทุกคนแหละที่อยากจะแต่งงานอ่ะเนาะแต่ก็ไอ้ที่โพสต์ลงไปมันก็เป็นอะไรที่ เอ่อสำหรับใครที่ชอบดราม่า
เออ
ก็ไม่มีอะไรอันนี้มันแค่เป็นแบบขำๆกันมันมันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าอยากจะแชร์ให้ทุกคนดูว่าถ้างานแต่งแล้วมีคนพูดอะไรแบบนี้ก็น่าจะน่ารักดีเลยอะค่ะ
ก็นึกว่าเปลี่ยนใจแล้วไงพี่นึกว่าเปลี่ยนใจปุบปับ
แต่ <laughs> ยังไม่รีบครับเพิ่งยี่สิบแปดเองขอสักสามก่อนได้ไหม
สามปุ๊บ
ก็อีกสองปีเองนะ
สามปุ๊บอะเริ่มคุยเลย
เออ
กับใคร คะ อ๋อมีแผนจะเป็นนักร้องไหมอะคะอ่าเปลี่ยนประเด็นเลยเออ มีค่ะแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ อาจจะ เป็นเรื่องของอนาคต ยิ่งกว่า การแต่งงานอีกค่ะ <laughs> หนูก็ไม่แน่ใจ
อ๋อแสดงว่าเราคิดจะแต่งงานใกล้กว่าแบบนี้
อุ๊ย
เป็นไปได้มากกว่า
อุ๊ยคุณเต้าละ
หลุดโป๊ะปะเนี่ย
เออ เลขสามปุ๊บ
เลขสามปุ๊บไปเลย
ถ้าเขาขอเซ
เลขสามปุ๊บค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
โบซึ่งมันอีกสองปีเองนะก็จะสามสิบแล้วนะ
ใช่
เออยิ่งสมัยนี้แบบการเวลามันเร็วมากด้วยอะ ลูกเขาพร้อมจะมาเป็นลูกเราแล้วเหรอ
เอ้ย
อุ้ย ถามแม่แล้วยัง
นี่เขาวางไปสอง step แล้วนะเขาวางแต่งงานแล้วเขาวางลูกแล้วเขาวางมีลูกแล้วนะเนี่ย
มีแม่เมื่อพร้อมปะ ทุกวันนี้ยังเป็นตลกอยู่เลยแล้วแบบถ้ามีลูกจะเป็นยังไงอะแบบ ไอ้ยายายายลูกคงแบบ
ลูกก็จะน่ารักเหมือนแม่
ไอ้น่ารักอะ
ตลกเหมือนแม่ไง
จริงเหรอ สงสารลูกเหมือนกัน
เราเราเราเคยมีแผนไหมแบบว่าเฮ้ยเราอยากแต่งงานในช่วงอายุเท่าไหร่
ถ้าตอนเด็กๆอ่ะเคยบอกแม่คือแม่แต่งงานยี่สิบเจ็ดเนาะเราก็บอกว่าโอ้ยอยากแต่งงานยี่สิบเจ็ดเหมือนแม่เลยแต่พอด้วยยุคสมัยเปลี่ยนสังคมแวดล้อมมันเปลี่ยนสังคม หล่อหลอมอะเนาะ ก็จะแบบ <laughs> เริ่มโตมากขึ้นสามสิบมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันเพราะว่าตอนแรกวางยี่สิบเจ็ดตอนนี้ยี่สิบแปดแล้ว
อ่า
อ่าค่อยว่ากัน ครับ
แต่จริงๆคิดว่าพอถ้าถึงเวลาเราก็น่าจะ
ทำไม
ใช่ไหม
ยังไง
อยากได้พาดหัวไง ให้ให้พาดหัวหน่อยเร็ว
ให้ไปบอกว่าอะไรทำไมถ้าถึงเวลาก็พร้อมเวลาที่เหมาะสมก็พร้อม
อ่า อ่ะก็แสดงว่าสามสิบพร้อมเลย
อะไร ไม่แต่ง
<laughs> จะ say
ไม่แต่งไม่แต่ง
say no เลยเหรอคะ
say no พอนี้ยี่แปดปีหน้าขอไม่ได้ไม่เอาไม่เอา no no ฮะ ไม่แต่ง ฉันจะทำงาน I love my job เอางานมาอีก
นี่
ก็ขอก่อนแล้วมีพิธีสามสิบไง
ไม่เอาต้องขอปั๊บแต่งปุ๊บเลย
อ่า
อเล็กเห็นด้วยใช่ไหมที่จะรอถึง
พูดไปเรื่อยเกิดขึ้นจริงไหมก็ไม่รู้
อเล็กอเล็กเขาเห็นด้วยใช่ไหมคะว่ารอให้เราสามสิบก่อน
คือหนูอะนะ ก็บอกเขาแหละว่าถ้าถ้าสมมติจะเกิดขึ้นจริงๆอย่างเงี้ยในอนาคตยังมีกันและกันอยู่อะไรเงี้ยก็สามสิบค่อยว่ากันได้ไหมอะไรเงี้ยฮะ คำตอบมันก็เหมือนเดิมอะแม่จะเอาอะไร
แต่หลายคู่เขาแต่งงานแล้วเขาก็ยังทำงานได้นะ
ใช่ก็ใช่แต่ด้วยความเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเออผู้หญิงด้วยอะค่ะผู้หญิงก็จะแบบว่าเสียของนิดนึงอย่างเงี้ยอืม ก็จะอืมน่าจะเห็นกันเยอะแยะเนาะก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว แม่ช่วยด้วย
อ่าก็แปลว่าลุ้นต่อไปคู่เราเออใครเอาใจช่วยก็ลุ้นต่อไป
ใช่ ไม่ไม่ต้องลุ้นก็ได้ค่ะแบบมันเป็นความสัมพันธ์แบบ ค่อยๆว่ากันเนาะแบบ
อ่า
เริ่มกดดันแล้วอย่าอย่าบีบคอหนูเลยชุดก็รัดคอแล้วน้ำลายกระเด็น